ตอนนี้อัปเดตกันหน่อยนะครับ โมเน่นอนเฝ้าลุงทิ ลุงทิตอนนี้ก็ป่วยอีกแล้วนะคะ ไปตรวจเลือดมาผลเลือดไม่ดีเลย หมอบอกว่าให้ไปถ่ายเลือดอีกรอบ แม่ก็อยากจะพาไปแต่ขอดูอาการก่อน บอกเลยว่าตังค์ยังไม่พร้อม กว่าแม่จะมีเงินให้ก็อีกสิบวันน่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยบำรุงทั้งป้อนทั้งอะไรไปก่อน แล้วแม่ก็กลัวว่าถ้ากะทิไปอยู่กับหมอแล้วจะทรุดเหมือนคราวที่แล้วอีก กะทิเองก็ไม่อยากไป เป็นกำลังใจให้กะทิด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกะทิต้องอาจจะต้องไปถ่ายเลือดอีก แต่แม่จะพยายามให้ดีที่สุดนะครับ ถ่ายเลือดคราวที่แล้วก็หลายหมื่นอยู่นะครับ คราวนี้บังเอิญมันกระชั้นชิดไปหน่อยแม่ก็เลยพิมพ์แบงค์ไม่ทัน ต้องรออีกสักสิบวันนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ที่หน่อยนะครับ โมเน่เฝ้าลุงที่หน่อยนะ